อริยสัจจากพระโอษฐ์ภาคปลาย หน้า 1143 เรื่องการกระทำทางกายวาจาที่ควรและไม่ควรประพฤติ สารีบุตร เมื่อบุคคลเสพอยู่ซึ่งกายสมาจาร การประพฤติประจำทางกายชนิดไร อกุศลธรรมเจริญกุศลธรรมเสื่อม กายสมาจารชนิดนี้บุคคลไม่ควรเสพ สารีบุตร เมื่อบุคคลเสพอยู่ซึ่งกายสมาจารชนิดไร อกุศลธรรมเสื่อม กุศลธรรมเจริญ กายสมาจารชนิดนี้บุคคลควรเสพ สารีบุตร อกุศลธรรมย่อมเจริญ กุศลธรรมย่อมเสื่อม แก่บุคคลผู้เสพอยู่ซึ่งกายสมาจารชนิดไหนเล่า สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้มีปาณาติบาต เป็นพราน มีมือเปื้อนเลือด วุ่นอยู่แต่การประหัตประหาร ไม่มีความเอ็นดูในสัตว์มีชีวิต และเป็นผู้ถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ ถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์ อันเจ้าของไม่ได้ให้ ในบ้านก็ดี ในป่าก็ดี ด้วยอาการแห่งขโมย และเป็นผู้ประพฤติผิดในกามทั้งหลาย คือประพฤติผิดในหญิงทั้งหลาย ที่มีมารดารักษา บิดารักษา มารดาและบิดารักษา พี่น้องชายรักษา พี่น้องหญิงรักษา ญาติรักษา หญิงมีสามี หญิงมีสินไหม แม้ที่สุด แต่หญิงที่มีผู้สวมมาลามั่นไว้ สารีบุตร เมื่อเสพกายสมาจารชนิดนี้แล อกุศลธรรมย่อมเจริญ กุศลธรรมย่อมเสื่อม สารีบุตร อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญ แก่บุคคลผู้เสพอยู่ซึ่ง กายสมาจารชนิดไหนเล่า สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ละปาณาติบาต เว้นขาดจากปาณาติบาต วางท่อนไม้และศัสตราเสียแล้ว มีความละอาย ซึ่งความเอ็นดู กรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลาย และเป็นผู้ละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน ไม่ถือเอาทรัพย์และอุปกรณ์แห่งทรัพย์อันเจ้าของไม่ได้ให้ในบ้านก็ดีในป่าก็ดีด้วยอาการแห่งขโมยและเป็นผู้ละกาเมสุมิจฉาจารเว้นขาดจากกาเมสุมิจฉาจารคือไม่ประพฤติผิดในหญิงทั้งหลายที่มีมารดารักษา บิดารักษามารดาและบิดารักษา พี่น้องชายรักษา พี่น้องหญิงรักษา ญาติรักษาหญิงมีสามีหญิงมีสินไหมแม้ที่สุดแต่หญิงที่มีผู้สวมมาลามั่นไว้ สารีบุตรเมื่อเสพกายสมาจารชนิดนี้แล อกุศลธรรมย่อมเจริญกุศลธรรมย่อมเสื่อม สารีบุตร อกุศลธรรมย่อมเจริญกุศลธรรมย่อมเสื่อมแก่บุคคลผู้เสพอยู่ซึ่งวจีสมาจารการประพฤติประจำทางวาจาชนิดไหนเล่า สารีบุตรบุคคลบางคนในกรณีนี้เป็นผู้มีปกติกล่าวเท็จไปในสภาก็ดีไปในที่ประชุมก็ดีไปในหมู่ญาติก็ดี ไปในท่ามกลางคนหมู่มากก็ดีไปในท่ามกลางราชสกุลก็ดีเขานำไปเป็นพยานถามว่าท่านผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไรว่าไปอย่างนั้น บุรุษนั้นเมื่อไม่รู้ก็บอกว่ารู้เมื่อรู้ก็บอกว่าไม่รู้ ไม่เห็นก็บอกว่าเห็น เห็นก็บอกว่าไม่เห็นดังนี้ การกล่าวเท็จทั้งรู้อยู่เพราะเหตุแห่งตนบ้างเพราะเหตุแห่งผู้อื่นบ้าง เพราะเหตุเห็นแก่อามิสสินจ้างบ้าง และเป็นผู้กล่าวคำส่อเสียด ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้ว เก็บไปบอกฝ่ายโน้นเพื่อแตกจากฝ่ายนี้หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้วเก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้เพื่อการแตกจากฝ่ายโน้น ทำคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ให้แตกจากกันอุดหนุนส่งเสริมคนที่แตกกันอยู่แล้วให้แตกจากกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบใน การเป็นพวกยินดีในการเป็นพวกเป็นคนพอใจในการเป็นพวกกล่าวแต่วาจาที่ทำให้เป็นพวกและเป็นผู้กล่าววาจาหยาบเป็นวาจาทิ่มแทง กักขระเผ็ดร้อนขัดใจผู้อื่นกัดกุ้มอยู่ด้วยความโกรธไม่เป็นไปด้วยสมาธิ และเป็นผู้กล่าววาจาเพ้อเจ้อไม่กล่าวตามกาลอันควร ไม่กล่าวตามเป็นจริง ไม่กล่าวโดยอรรถ ไม่กล่าวโดยธรรม ไม่กล่าวโดยวินัย กล่าววาจาที่ไม่มีตั้งอาศัย ไม่ถูกกาละ ไม่ถูกเทศะ ไม่มีที่จบ ไม่ประกอบด้วยประโยชน์ สารีบุตร เมื่อเสพวจีสมาจารชนิดนี้แล อกุศลธรรมย่อมเจริญ กุศลธรรมย่อมเสื่อม สารีบุตร อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญ แก่บุคคลผู้เสพอยู่ ซึ่งวจีสมาจารชนิดไหนเล่า สารีบุตร บุคคลบางคนในกรณีนี้ เป็นผู้ละมุสาวาท เว้นขาดจากมุสาวาท ไปในสภาก็ดี ไปในที่ประชุมก็ดี ไปในหมู่ญาติก็ดี ไปในท่ามกลางคนหมู่มากก็ดี ไปในท่ามกลางราชสกุลก็ดี เขานำไปเป็นพยาน ถามว่า ท่านผู้เจริญ ท่านรู้อย่างไร ว่าไปอย่างนั้น เขานั้นเมื่อรู้ก็บอกว่ารู้ เมื่อไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้ เห็นก็บอกว่าเห็น ไม่เห็นก็บอกว่าไม่เห็น ดังนี้ ไม่กล่าวเท็จทั้งรู้อยู่ เพราะเหตุแห่งตนบ้าง เพราะเหตุแห่งผู้อื่นบ้าง เพราะเหตุเห็นแก่อามิสสินจ้างบ้าง และเป็นผู้ละปิสุนาวาวาจา เว้นขาดจากปิสุนวาจา ได้ฟังจากฝ่ายนี้แล้ว ไม่เก็บไปบอกฝ่ายโน้น เพื่อแตกจากฝ่ายนี้ หรือได้ฟังจากฝ่ายโน้นแล้ว ไม่เก็บมาบอกแก่ฝ่ายนี้ เพื่อการแตกจากฝ่ายโน้น แต่จะสมานคนที่แตกกันแล้ว ให้กลับพร้อมเพรียงกัน อุดหนุนคนที่พร้อมเพรียงกันอยู่ ให้พร้อมเพรียงกันยิ่งขึ้น เป็นคนชอบในการพร้อมเพรียง ยินดีในการพร้อมเพรียง พอใจในการพร้อมเพรียง แต่กล่าวแต่วาจาที่ทำให้พร้อมเพรียงกัน และเป็นผู้ละพุทธวาท เว้นขาดจากพุทธวาท กล่าวแต่วาจาที่ไม่มีโทษ สนอโสด ให้เกิดความรัก เป็นคำฟูใจ เป็นคำสุภาพ ที่ชาวเมืองเขาพูดกัน เป็นคนที่พอใจของมหาชน กล่าวแต่วาจาอยู่เช่นนั้น และเป็นผู้ละสัมภัปปวาท เว้นขาดจากสัมภัปปวาท กล่าวแต่ในเวลาอันควร กล่าวแต่คำจริง เป็นประโยชน์ เป็นธรรม เป็นวินัย กล่าวแต่วาจามีที่ตั้ง มีหลักฐานที่อ้างอิง มีเวลาจบ ประกอบด้วยประโยชน์ สมควรแก่เวลา สารีบุตร เมื่อเสพวจีสมาจารเช่นนี้แล อกุศลธรรมย่อมเสื่อม กุศลธรรมย่อมเจริญ เอวัง
อันนี้ก็ให้ฟังคำที่ พระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัสซึ่ง บางครั้งเราจะบอกว่าผู้เจ้าพูด แต่เรื่องยากๆจริงๆผู้เจ้าก็พูดไว้ ในหลายแบบ หลายนัยยะเรื่องง่ายก็มีเรื่องยากก็มีธรรมะเป็นของลึกซึ้ง อย่างที่ให้ยกมาเมื่อสักครู่นี้ก็เป็นเรื่องที่ ฟังแล้วเราน่าจะเข้าใจและนำไปประพฤติปฏิบัติได้เลย ท่านก็เน้นลงไปที่การกระทำทางกายทางวาจาในกรอบของศีลห้านั่นเองแล้วก็ลงรายละเอียดในเรื่องของการพูดทางวาจา เพิ่มในเรื่องของการ ไม่พูดคำหยาบคำเพ้อเจ้อและคำส่อเสียด คำส่อเสียดในที่นี้ไม่ใช่หมายถึงการเสียดแทงใจแต่เป็นคำพูดยุยงให้แตกกันใครที่ชอบพูดยุยงให้แตกกัน อันนั้นพุทธเจ้าบอกเป็นอสัตตบุรุษคือคนไม่ดีเป็นเครื่องสังเกตแต่ถ้าใครพูดวาจาที่ยังความพร้อมเพรียงให้เกิดขึ้นชอบสมานสามัคคีอันนั้นท่านให้สังเกตว่านั่นคือสัตตบุรุษ คำพูดของคนดี คนดีย่อมที่จะไม่พูดยุยงให้เขาแตกกันไม่เอาความฝ่ายนี้ไปบอกฝ่ายโน้นไม่เอาความฝ่ายโน้นไปบอกฝ่ายนี้แต่จะพูดในเรื่องที่ให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีของหมู่คณะเกิดขึ้น อันนี้เป็นการประพฤติทางกายทางวาจาที่ ท่านวางหลักเกณฑ์ไว้มา 2,000 กว่าปีแล้วก็ ยังเป็นหลักที่ใช้ได้ตลอดนะเป็นเครื่องวัดคนดี ของสังคมเป็นมาตรฐาน ของคนดีเป็นเครื่องวัดความเป็นพระโสดาบันบุคคล เป็นหนึ่งในคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันจะต้อง มีศีลห้าที่บริบูรณ์ และจะต้องมีความมั่นคงในพระรัตนตรัยอย่างไม่หวั่นไหว ไม่ยึดถือเครื่องรางของขลัง อันเป็นเหตุให้เกิดความลุ่มหลงความ สะดุ้งหวาดเสียว ความสั่นคลอนความหวาดเสียวของจิตใจมีที่พึ่งที่ไม่ใช่พระรัตนตรัย ก็จะเกิดความยึดมั่นถือมั่นมากขึ้น ถ้าสิ่งที่เราพึ่ง ชั่วคราวเหล่านั้นเกิดชำรุดเสียหายแตกทำลายเราก็เกิดความ หดหู่ใจเศร้าใจหวั่นไหวจิตใจแต่ถ้าเรา ยึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่ตั้ง นั่นก็คือตัวคำสอนเป็นนามธรรม ไม่มีอะไรมาทำอันตรายให้แตกสลายให้พังไปได้ แล้วเรานำสิ่งที่ท่านสอนไปประพฤติปฏิบัติกายวาจาใจของเราก็สามารถที่จะพัฒนาขึ้นมาได้พระอรหันต์ทั้งหลายก็ไม่ได้เป็นคนดีมาแต่เดิมแต่ก็มาจากปุถุชนคนหยาบคนไม่ดีนี่แหละ แต่มีการฝึกฝนการพัฒนาตนเอง ขึ้นมาอย่างต่อเนื่องจนกระทั่งสามารถหลุดพ้นจาก ความชั่วทั้งหลายได้หลุดพ้นจากอาสวะจากกิเลสทั้งหลายได้จนกระทั่ง สามารถเป็นพระอรหันต์พ้นจากวัฏฏะสงสารพ้นจากกฎแห่งกรรมทั้งหลายได้เข้าถึงมรรคผลนิพพาน เพราะฉะนั้นที่สุดของความไม่ตายความเป็นพระอรหันต์ ก็ เป็นกิจที่พวกเราทั้งหลายนี่แหละ จะพึงกระทำ เริ่มมาจากพวกเราทั้งหลายนี่แหละที่สมควรทำ สัตว์อื่นๆอย่างเดรัจฉานอย่างเปรตวิสัยก็เป็นสัตว์ที่ไม่สามารถที่จะบรรลุธรรมได้มนุษย์เรามีความพร้อมอยู่แล้วก็พยายาม เอาความเพียรภาคเพียร ทำไปเรื่อยๆตามกำลังตามความสามารถทำให้ได้มากที่สุดเท่าที่กำลังเรามีก็จะเป็นเหตุให้ความทุกข์ของเรานั้นหมดไป